เอามุมไหนดีครับ
อ่าตัวนี้ก็ได้ครับ คุณผู้ชมฮะวันนี้นะครับอยากจะพามาดูรถสวยๆอีกหนึ่งคันครับเป็น Triumph Thruxton R นะครับกับเจ้าของอยู่ตรงนี้แล้วคุณคิงนะฮะสวัสดีครับ
ครับครับเรียบเลยครับ
นี่ฮะตามมาตั้งแต่ใน Facebook แล้วนะครับวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสมาเจอคันจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการใส่ของแต่งอะไรกันบ้างเพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะแต่ง Thruxton R หรือว่ากำลังจะย้ายค่ายมาขี่ในสายของ Triumph หรือว่าเป็นแนวคลาสสิกแบบนี้แต่ที่แน่ๆทรงแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นแนวคาเฟ่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
cafe racer
ใช่
นะครับผมคุณคิงฮะ ก่อนหน้าที่จะมาเป็นแนวนี้ขี่ตัวไหนมาก่อนครับ
เอ่อผมขี่ Versys แนว touring ครับหกห้าศูนย์ใช่ใช่
เป็นแนว touring ครับผมแล้วพอมาเปลี่ยนเป็นแนวนี้เป็นไงบ้างชอบไหม
คือชอบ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 แบรนด์ที่แรกเอ่อกะจะไปเล่นตัวสปอร์ตตัวพันแต่ทีนี้พอจะว่าศูนย์ใกล้กัน
ครับผม อืม
ศูนย์ Triumph กับศูนย์รถเอ่อ คาวาใกล้กันก็เห็น
ครับ
Triumph ก็ชอบก็เลยเอาตัวนี้ดีกว่า
ตอนแรกจะเปลี่ยนจาก อ่าจะ
ใช่
ลังเลอยู่ว่าจะเอาแบบไหนใช่ไหมฮะ
สปอร์ต ใช่ใช่ใช่เป็นคนที่ไม่ขับรถเร็วด้วยครับก็เลยโอเคอันนี้ได้อยู่
ขี่มานานแค่ไหนแล้วครับ
คันนี้ห้าปีกว่าๆจะหกปีแล้วครับ
ที่ชอบคันนี้เลยมีอะไรบ้าง
เอ่อรูปทรง
ครับ
torque
อืม
ของรถนะครับ
ครับ
ใช่ครับแล้วคือรถทรงเนี้ยคือแต่งเปลี่ยนได้ตลอด
อืม
คือเราเบื่อที่จะหมอบเราก็ยกแฮนด์ขึ้นเปลี่ยนชุดแฮนด์บนเราก็ยกได้แล้วขับได้ปกติ
มันสามารถที่จะ custom ไปได้หลายแนว
ก็ต้องไม่ได้ได้แนวใช่ครับ
นะครับอ่ะเพื่อนๆครับมาดูกันหน่อยแล้วกันว่ามีของแต่งอะไรบ้างครับ จุดเด่นคันนี้เลยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของงานคาร์บอน
ใช่ครับ
นะครับโม่งเนี่ยทรงแบบนี้เนี่ยก็คือทรงเดียวจากศูนย์นะครับแต่ว่าที่พิเศษกว่าก็คือว่าเป็นงานคาร์บอนทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นงานของบ้านเราเองใช่ไหมฮะ
บ้านเราบ้านเราครับ
เห็นบอกว่าคุณคิงเองเนี่ยก็เริ่มทำกับที่ร้านเลย
ใช่ใช่ครับ
มันมีความยากง่ายยังไงบ้างฮะในการทำโม่งแบบนี้ครับ
เอ่อคืออันดับแรกคือจุดยึด
ครับผม
คือเราต้องมาสร้างจุดยึดด้านข้างถังคือมันก็จะไม่ไม่เหมือนของศูนย์นะของศูนย์มันก็คือจะมาเป๊ะๆหมดนะครับ
อ่า
อ่าส่วนยึดใต้คอมันก็ต้องมีคือบางจุดมันจะยึดจุดยึดจะไม่ตรงอะครับมันก็จะต้องแบบว่าแก้ไขอยู่เรื่อยๆใช่
ครับผม อ่า เห็นบอกว่าไอ้โม่อันนี้เป็นอันแรกของที่ร้านเขาทำด้วย
ใช่ใช่ใช่หัวแรกครับ
มันก็จะยากหน่อยเพราะว่ามันไม่เคยทำมาก่อนใช่ไหม
คือเราคุยกับน้องว่า ใช่ใช่ครับ
ครับผมนี่ฮะ
เพราะเราคุยกับน้องดูว่าเออเราอยากได้แบบนี้นะ
จุดยึดต่างๆนี่ฮะแต่ราคามันก็จะ drop ลงมาจะถูกกว่าของศูนย์หน่อย
ครึ่งหนึ่งอะครับ
ครึ่งหนึ่งได้เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะสำหรับใครที่มี
ครึ่งหนึ่งได้เลยครับ
budget ที่อยากจะดูหล่อเหมือนกันแต่ว่าได้ความแตกต่าง
ใช่
นะครับถ้าหากว่าของศูนย์เนี่ยมันก็จะเป็นงานพลาสติกนี่แหละ
ใช่
ประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าถ้าอยากได้งานคาร์บอนคุณก็สามารถที่จะสามารถ
ถ้าเป็นตัว
custom ใส่ลวดลายแบบคุณคิงอย่างนี้ได้เลยเนาะ
อ่า
แล้วก็รวมถึงลามมาที่บังโคลนหน้าด้วยก็เป็นงานคาร์บอน
ใช่ครับใช่ครับงานคาร์บอนหมดครับ
นะครับแล้วก็ด้านล่างอกข้างล่างนี่คือสร้างมาเองเลยไหมฮะ
เอ่อสร้างครับอกสร้างเหมือนกันครับ
ร้านเดียวกันปะ
ร้านเดียวกันหมดเลยครับ
อ๋อ
อ่าคาร์บอนทุกอย่างทุกชิ้นมาจากร้านเดียวกันหมดครับ
มาจากร้านเดียวกันเลยแล้วอกล่างนี่คือเราได้แบบมาจากไหนไหมครับหรือว่าคิดเองฮะ
อ่ามันจะมีรถคันหนึ่ง
ครับ
ที่เขาเริ่มทำมาก่อนอยู่พิษณุโลกเนี่ยแหละครับแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันดูแบบว่าพอใส่แล้วมันดูเต็มรถมันดูแน่นขึ้นก็เลยโอเคเราสั่งน้องมาทำ
อ๋อ ครับ นี่อันนี้คือสวยงามนะครับ ในการตกแต่งนี่แต่ละจุดของเขาใส่ detail มากๆรายละเอียดทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็ไอ้ฝาครอบด้านหลังก็เป็นคาร์บอน
คาร์บอน
ด้านนี้ก็เป็นคาร์บอนนะครับผม
ใช่ครับ
นี่ฮะแล้วก็ถ้าลามมาตรงนี้ตรงนี้ทำสีดำเพื่อนๆ
สีดำครับสีดำครับ
ใส่เป็นสี powder coat
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็น็อตพวกนี้ใส่เปลี่ยนเป็นไทเททั้งหมด
ใช่หมดใช่ไทเททั้งหมดครับ
ตรงไหนเปลี่ยนได้คุณคิงเปลี่ยนหมดเลย
ใช่ใช่
อ้าวมาที่ตรงนี้ด้วยฮะเกียร์เกียร์โยง
อ่าเกียร์เป็นของ แอล เอส แอล ครับ
ปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นนะ ที่ใส่
ใช่มันจะมีจะมีสองแบรนด์ซาโตะกับ แอล เอส แอล
ครับผม
ใช่แต่เลือก แอล เอส แอล คือด้วยท่านั่งมันมันไม่ค่อยเมื่อยงัดเกียร์ง่ายถ้าไป
มันมันมันจะใกล้เคียงของเดิมไหม
ใกล้เคียงของเดิมไหมมันจะเยื้องเยื้องหลังมาหน่อยเดียวครับเยื้องเดียวนิดเดียวครับ
หรือว่ามันถอยมาหน่อย นิดเดียวใช่ไหมตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้รู้สึกจะสองหมื่นสามครับ
สองหมื่นสามอันนี้มันต้องแปลงไหมหรือว่าใส่ตรงรุ่นได้เลย
ใช่ ไม่แปลงใส่ได้เลยครับตรงรุ่นครับ
อ๋อ ส่วนงานท่อนะครับคืออยากจะให้เพื่อนๆดูคันนี้ ท่อของเขาเนี่ยปลายเนี่ยใส่เป็นของ Arrow นี่ฮะ Arrow นี่ของของนอกเลยตรงรุ่นของทัศนาเลยแต่ว่ามันไม่ได้มาเป็น
ออกนอกครับออกนอก ใช่ครับใช่ครับ
full system นะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยเขาทำเป็นงานไทยก็คือว่าคอท่อเป็น
ใช่ ใช่ครับงานไทย
full เหมือนกันแต่ว่าเป็นคอไทเทเนียม
ใช่ ไทเทเนียมครับ
ตัวนี้คุณคิงทำมาเท่าไหร่ฮะ
อ่าตัวนี้ผมซื้อมือสองมา
อ่า
เอ่อมีลูกพี่รุ่นพี่เขาขายต่อครับคือเขาซื้อมาแล้วเหมือนแบบมันดังเกินไปเขาขายต่อมาเจ็ดพันห้าครับ
อ๋อ ครับผม เจ็ดพันห้าร้อย แต่ถ้าทำเองนี่ผมว่าก็ต้องเกินหมื่น
ประมาณหมื่นหมื่นสามครับหมื่นกว่ากว่าเกือบสองหมื่นได้ครับ
หมื่นกว่านะ หมื่นหมื่นกลางๆแล้วกันนะครับแต่ว่าเนี่ยฮะงานไทยก็ถือว่าเขาทำมาสวยนะฮะแล้วก็สามารถที่จะประกบใส่กับท่อของนอกได้ด้วยถ้าหากว่าเพื่อนๆที่มีปลายท่อนอกอยู่
ใช่ประมาณนั้น อืม ใช่
แล้วไม่ได้เป็นฟูมาอันนี้สามารถสร้างที่บ้านเราได้
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็มาในส่วนของโช้คหลังแล้วกันนี่
ใช่ ตัวนี้เป็น
สีดำเลยปกติแล้วของทัตตันอาเขาจะไม่ใช่
สีเหลืองครับ
แบบนี้มันจะเป็นสีเหลืองเป็น Öhlins เหมือนกันนะแต่ตัวนี้เอาโช้คเดิมถอดออก
ใช่ ถอดออกครับเบิกใหม่
แล้วใส่เป็น Öhlins ตัวไหนครับ
ตัว Öhlins Blackline ครับตัวท็อปใช่ตัวท็อปสุดอะครับ
Öhlins Blackline ตัวท็อปสุดของเขาสปริงก็จะเป็นสีดำ
ใช่ครับ สีดำครับ
กระบอกตรงนี้ก็จะเป็นนี่
สีดำหมดจากโรงงานเลยครับ
แต่ตัวนี้คือเป็นของแต่ง
ของแต่งครับ
อันนี้คือเป็นไทเทเนียมเหรอ
ไทเทเนียมครับ
เป็นของอะไรฮะ
สร้างครับงานสร้างหมดเลยครับพวกนี้
อ๋อนี่คืองานสร้างเหรอ
สร้างครับสร้างออกมา
หรอโหสวยมากเลยอ่ะแล้วถามว่าคนสนใจนี่เขาเขาไปสั่งซื้อได้ไหมหรือว่ามันต้องสร้างเอาเองเขาทำขายไหม
ใช่ครับ เอ่อตอนนี้รู้สึกว่าทางน้องเขาทำขายแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับก็ตอนก็มีออเดอร์ตัวนี้มาแต่อยู่ที่ว่าลูก
แต่เป็นไทเทเนียมด้วยใช่ไหม
เป็นไทเทเนียมครับ
อ๋อเป็นงานของประเทศไทยเนี่ยแหละ
ประเทศไทยครับประเทศไทย
โอ้โหดูดีนะเพื่อนๆเนี่ย เขาทำมาเนียนมากเลยแล้วก็ใส่เป๊ะๆเลย
ใช่
ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทได้มั้งครับสองข้าง
สามพันกว่าบาท สองข้างแล้วก็ส่วนโช้คอะฮะเมื่อกี้ลืมถามราคา
โช้คตัวนี้ผมเบิกมา สี่หมื่นสองพัน ครับ
สี่หมื่นสองพัน แล้ว feeling มันต่างจากของเดิมไงฮะ
ใช่ครับ เอ่อ feeling ถามว่า เวลาเราซัดบนถนนรู้สึกว่าจะโอเคกว่ามันจะดูหนึบเกาะกว่าครับ
ครับ มันได้ความหนึบกว่า
ได้ความหนึบได้ความหนึบ
อ๋อจานเนี่ยแน่นอนเป็นของกาเฟอร์
ใช่ครับ
ตัวนี้คู่หนึ่งก็ประมาณ สองหมื่น กว่ามั้ง
เอ่อมันจะมีคู่นี่แล้วก็มีข้างหลังด้วยครับ
ครับผมได้
ตัวนี้จะอยู่ประมาณ สามหมื่นสามพัน
สามหมื่นสามพันนะครับเพื่อนๆได้จะใส่เพราะว่าคุณคิงใส่ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ด้านหลัง
นะครับแต่ว่าล้อเนี่ยลองดูนะครับมองเผินๆลองดูด้านหน้านี่ฮะล้อมองเผินๆไม่ว่าจะเป็นหมุดล้อซี่ลวดเอยหรือว่าดุมเอยเนี่ย คล้ายๆของคิเนโอะนะแต่ไม่ใช่ราคาเนี่ยประหยัดกว่าครึ่งหนึ่งเลย
แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่ครับ ครึ่งหนึ่งแต่ครับ
อันนี้คุณคิงเล่าให้ฟังหน่อยมันคือไงฮะ
เอ่อล้อตัวนี้มันเหมือนจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันหลุดออกมาเป็นงานไต้หวัน
ครับผม
ใช่ครับแล้วทีนี้เหมือน มันจะมีปัญหาอยู่ใน Facebook อยู่แหละที่มีลูกค้าสั่งไปแล้วไม่ได้จังหวะตัวนี้ผมไปได้ที่เชียงใหม่มา
อ๋อ ครับ ครับผม
เขาใส่กับตัว ซี บี ซี บี พันสาม
ครับผม
อ่าแล้วทีนี้เหมือนเขาถอดออกผมก็เลยซื้อ ซื้อต่อเข้ามาแล้วก็มา custom พวกอะแดปเตอร์ทั้งในหมดนะครับพวกบงพวกบูชเป็นไทเทเนียมหมด
ก็คือคุณคิงก็มา custom เพิ่มด้วยแล้วสีสีนี่มาสีดำไหม
มา custom เพิ่ม สีดำเลยครับสีดำเลย
หมุดสีทอง
สีทองครับ
จากจากของเขาอยู่แล้วด้วยซี่ลวดก็เป็นสีดำ
เจ้าของเขาอยู่แล้วใช่ครับ สีดำครับ
แล้วก็หมุดก็เป็นสีดำ
ใช่ครับ
สา สามารถที่จะใส่กันได้พอดีเลยเหรอ
เอ่อเราต้องมา custom บูชครับ
อ๋อเพื่อนๆสังเกตนะต้องบูทตรงนี้เพราะว่าเขาจะไม่ได้ตรงรุ่นทัศนา
อ่าตัวเนี้ย ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ตรงรุ่นไม่ตรงรุ่น
แต่ก็สามารถที่จะ custom ได้
ได้ครับได้
ราคาเนี่ยถูกกว่าคิเนโอประมาณครึ่งครึ่งเลยเป็นล้อไต้หวันนะครับแล้วถ้าถามว่าในเรื่องของการใช้งานล่ะเป็นไงบ้าง
ครึ่งเลย เอ่อถามว่ามันมันก็ปกตินะครับมัน
มันก็ขี่ได้ปกติ
ขี่ได้ปกติมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่มันก็มันก็ดีตรงที่ว่าไม่ต้องมียางใน
อ่า อ่า
มัน service ง่ายหน่อยใช่ครับ
ครับผมก็ไม่มียางในเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าคนไม่ได้เล่นเนี่ยบางทีมองเผินๆก็คือคิเนโอะนี่แหละ
ใช่
นะครับ เบรกปั๊มคลัตช์เป็นโลโก้อิตาลีเนาะทั้งคู่เลยแต่ว่าก็จะมี
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นจะเป็นจะเป็นเกียร์ speed ครับเป็นคลัตช์เกียร์ speed
อ๋อ อ่ะอันนี้ นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นของกิลกิลสปีด
เกียร์เกียร์ speed ครับ
เพราะว่าด้านซ้ายของเราเนี่ยมันจะเป็นคลัตช์สายไม่ใช่คลัตช์น้ำมันเนาะเฮ้ยแต่นุ่มดีอ่ะอันเนี้ย
ใช่ มันตัวนี้จะเป็นตัวที่เลือกคือนิ่มเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าคลัตช์ลูกปืนครับ
อ๋อ
มันจะนิ่มมันจะนิ่มนิ่มมาก
คือคือเราเปลี่ยนเป็นคลัตช์ลูกปืนมันจะนุ่มขึ้นอีกนุ่มกว่าคลัตช์สาย
ใช่ ใช่คือสายสายมันเป็นสายอะครับแต่ว่าแต่ข้างในเนี้ยมันจะเป็นลูกปืน
อ่า มันจะช่วยผ่อนแรงใช่ไหม
ผ่อนแรงใช่มันจะได้ทำให้เบานิ่มขึ้น
ราคาเท่าไหร่ฮะถ้าตัวเนี้ย
ตัวนี้ผมซื้อมือ
ชุด ด้านซ้าย
ประมาณเจ็ดเจ็ดพันกว่าบาทเจ็ดพันห้าได้ครับเจ็ดพัน
เจ็ดพันกว่าบาท
ใช่ครับใช่ครับ
นี่คือราคามือสองเหรอ
ราคามือสองมือสอง
มือหนึ่งแล้วถ้ามือหนึ่งล่ะ
มือหนึ่งก็เกือบเกือบหมื่นได้มั้งครับหมื่นต้นต้น
อุ้ยตัวนี้ผมแนะนำนะเพื่อนๆเนี่ยคือบีบแล้วแล้วมันได้ความนุ่มแบบเนี้ยแค่นี้เข้าเกียร์ได้เลยใช่ไหม
ได้ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้โหเพราะมันเป็นคลัตช์ลูกปืนของ Gillspeed นะครับแล้วตัวนี้ตัวปรับเบรก
ตัวปรับใช่ปรับฝั่งนู้นครับ
ใช่ไหมฮะสายปรับเบรกฝั่งนู้นครับกันสะบัดตัวนี้เป็น Öhlins รุ่นไหนฮะ
ใช่ อ่า Blackline เหมือนกันครับ
สีดำ
ใช่ครับสีดำ
แล้วก็ทำจุดยึดด้านล่างตรงนี้สร้างจุดยึด
ใช่ครับ งานสร้างครับสร้างสร้างมา
สร้างขึ้นมาเลย
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าเป็นเราซื้อทั่วไปเนี่ย มันจะสามารถใส่ได้เลย
ครับผม
มันมีขายทั่วไปแต่คือตัวเนี้ยด้วยเราใส่โม่ง เลยต้องสร้างเพื่อเพื่อให้มันหลบโม่งให้พ้น
อ๋อ ให้มันหลบโม่งลงมาหน่อยหนึ่งตรงนี้จะมีระยะห่างประมาณเซนหนึ่งนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าเราสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลย
ได้เลยได้เลยครับ
ก็ปรับง่ายด้วยแต่ว่างานออกมาแล้วลงตัวมากๆก็ถือว่าสวยเลยนะครับภาพรวมตรงนี้ทั้งหมดเนี่ย
ปรับง่ายครับ ครับ
ดูดีด้วยนะครับ สวยจริงๆฮะก็เผื่อเป็นแนวทางแล้วกันในการ custom Thruxton R นะครับกับของที่บางทีมันไม่ต้องแบรนด์เนมทั้งหมดหรือว่าไม่ต้องเป็นของศูนย์ทั้งหมด
ครับ ครับ ใช่ใช่
คุณก็สามารถที่จะสวยได้แบบคันนี้แต่ว่าอะไรที่ที่มันในเรื่องของ performance คุณคิงก็ใส่แบรนด์เนมไป
ใช่ครับ
นะครับแต่ถ้าหากว่าอย่างอื่นไม่ว่าเป็นงานคาร์บอนคาร์บอนเอยอะไรเอยต่างๆเพื่อความสวยงามเนี่ยเราเลือกให้มัน match กันเลือกโทนสีเลือกอะไรก็ได้นะครับทำให้มันดูสวยงามแล้วก็ลงตัวด้วย
ใช่ ครับผม ครับผม
เอางี้ฮะไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับหลายคันที่ผมสัมภาษณ์ไปฝากเป็น เอ่อเป็นแนวทางแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะมาขี่ Thruxton R ครับ
ครับก็ มันเป็นรถที่ขี่ง่ายครับ
อืม
torque ต้นดี คนที่ไม่ไม่ไม่รักความเร็วมากครับผมว่าตัวนี้โอเคตอบโจทย์ได้
ครับ
ส่วนเรื่องการแต่งก็เรา custom ตามที่เรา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 ชอบอะครับ
อืม
เราไม่ต้องไปติดแบรนด์หรือว่าไปติดอะไรที่มันมียี่ห้อเยอะก็ได้ครับเอาที่เราชอบ
อืม แค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
สรุปคันนี้ขายไหมครับ
เออคงไม่ขายครับคงเก็บไว้คงเก็บไว้
ไม่ขายนะฮะ แต่ถ้าหากว่าอยากได้สวยๆแบบนี้ในเพจผมมีอีกคันหนึ่งนะไปดูฮะอันนั้นเนี่ยได้ล้อได้โม่งได้อะไรของแต่งครบเลยในเพจนึกถึงมอเตอร์ไซค์นึกถึงแอมคันนั้นขายครับผม
<laughs> ครับผม
อ่ะขายของนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ไปพูดคุยกันต่อได้ในเพจนะครับขอบคุณมากที่กดติดตามกดไลค์แล้วก็กด
โอเคนะครับ ครับผม ครับผม
กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณคุณคิงด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับ